โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยนะครับ <laughs> วันนี้ก็ จะมาทำการเปิดตั๋วแดงกันสักหน่อยละกันนะในเซิร์ฟเวอร์ที่ 616 นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็วผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire หรือแม้กระทั่ง PUBG Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสอน Channel ด้วยนะครับ เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะแล้วก็นี่เลย วันนี้เตรียมตั๋วแดงไว้ทั้งหมด 161 ใบนะครับ แล้วก็ ดองไว้ค่อนข้างเยอะพอควรนะครับ แล้วก็มีตั๋วดำอีก 137 ใบ ตั๋ว ม่วง 104 ใบ ซึ่งเราจะเปิดกันในเดือนหน้านะครับ แล้วก็เปิดพร้อมแฟดเลยนะ ก็คือเปิดล่าทั้งแฟด UR แล้วก็แฟด SSR พัทเลยนะ ส่วนใครที่รอดูผมถลุงตั๋วอยู่ก็อดใจรออีกนิดนึงละกันนะครับ ช่วงนี้ก็ทนดูพวกตั๋วแดงตั๋วเหลืองไปก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็มีตั๋วอยู่ 37 ใบนะครับ ซึ่งวันนี้ถามว่าทำไมถึงอยากเปิดนะครับ คือตรงนี้เลย ผมจะเปิดให้มันครบการันตีจะเรียกว่าการันตีได้ไหม มันเป็น220 รอบตรงนี้นะครับนะ ก็คือเปิดเพื่อเลือกตรงนี้ ก็คือไม่ใช่ว่าผมจะมาเน้นตรงนี้หรอก จริงๆอ่ะผมอยากได้อัศวินจักรกลเพื่อเอามาแบกทางส่วนของฝั่งฮีโร่ฝั่งฮีโร่ผมอ่ะมันค่อนข้างที่จะกระจอกเกินไปนะ เพราะคืออยากได้เป็นอัศวินจักรกลมาเนาะ ซึ่งมันมีตู้ rate up อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะมาเปิด rate up กัน ถ้าเกิดว่าออกใน rate up แล้วเรายังมีตั๋วแดงเหลืออยู่ เราจะไปเปิดตู้ธรรมดากันต่อให้ครบ 160 ใบที่มี แล้วก็ผมจะไปกดต่อให้นอกรอบให้มันครบอีก 120 นะครับ แล้วก็ให้มันครบการันตีเพื่อที่จะเอาซอมบี้แมนในนี้ แต่ถ้าเกิดว่าดวงดี สุ่มใน step ธรรมดาแล้วได้ซอมบี้แมนมา ก็ถือว่าตรงนี้เป็นกำไรนะ เป็นเศษละกันให้ได้โกลีให้ได้เป็น วัคซีนแมนร่างปลุกตื่นมาประมาณนั้นคือเหมือนกับเราได้เป็นโบนัสแต่ว่าจะดวงดีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าวันนี้คือคาดหวังอัศวินจักรกลเพื่อเอามาแบกฝั่งฮีโร่นะเพราะฝั่งฮีโร่ผมเล่นค่อนข้างที่จะไม่ไหวนะเพราะว่าฮีโร่ผมมันไม่เก่งเนาะก็คงจะเก่งทีนึงคือช่วงเดือนหน้า ซึ่งตอนนี้คือผมอยากได้ตัวแบกก่อน แล้วก็ต้องการหินตรงนี้ด้วยนะเพื่อที่จะเอามาเล่น แฟตในเดือนหน้านั่นเองนะครับมันก็เลยตัดสินใจสุ่มละกันนะครับ แล้วก็เอาไอ้พวกนี้ด้วยเอามาอัพตัวนะครับ ประมาณนี้เลยผมลองสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมอยากเล่นก็เลยคิดว่าสุ่มดีกว่า ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่เลย เดี๋ยวจะมาเปิดกันในตู้นี้ แล้วก็ถ้าเกิดดวงดีออกก่อนก็จะเปิดตู้นี้ต่อนะก็คือคาดหวังประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันก่อนดีกว่าครับ roll แรกนะคนดู ไปกันครับ ช่วงนี้บอกเลยตรงนี้ตัวดำไม่ได้กดเรามากดตัวแดงแทนนะเจ้าคนนี้ชาร์จหมัดแล้วต่อยไป ชาร์จหมัดแล้วต่อยไปเรามาลุ้นสีกันดีกว่านะครับเนาะตรงนี้ดูสิ จริงๆตอนแรกผมว่าจะเอามาเปิดในไลฟ์นะแต่ว่า คิดไปคิดมาในไลฟ์เปลี่ยนละเปลี่ยนใจนะในไลฟ์เปลี่ยนไปเปิดอีกอันหนึ่งแทนเดี๋ยวรอดูในไลฟ์นี้แล้วกันนะคิดว่าคืนนี้น่าจะได้ขึ้นไลฟ์อยู่แล้วตอนนี้ผมเพิ่งว่างก็เลยมาอัดคลิปตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆแล้วนะก็คือเพิ่งว่างจริงๆเพิ่งกลับบ้านนะต้องขอโทษคนด้วยนะถ้าเกิดช่วงนี้ลงคลิปดึกหน่อยคือแบบ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลยจริงๆช่วงนี้กำลังคิดอยู่ว่าเผื่อๆอาจจะไม่ได้ stream นะครับช่วงนี้อาจจะได้พัก stream ไป ได้กลับมาจริงอาจจะได้เดือนหน้านะแต่ว่าได้ลงคลิปปกติอยู่นะครับประมาณนั้นวันละคลิปเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะก็คงจะต้องได้แจ้งอีกทีหนึ่งนะเพราะช่วงนี้แบบยุ่งมากประมาณนี้ในระหว่างที่พูดก็คือม่วงยับเลยนะครับ <laughs> ในระหว่างที่พูดคือผ่านไปแล้ว30โลคือแม่งสายฟ้ามาทุกโลเลยนะไม่รู้มาทำไมอย่างฉะนั้นแล้วเราย้ายแนวก่อนนะครับตอนนี้ไม่ไหวนะ เราย้ายไปแนวหนึ่งดีกว่านะแนวหนึ่งแบบ ของดีเจ้าดีเจ้าเดิมเจ้าประจำนะไปกันต่อ roll ที่40หรือว่าใบที่40นั่นเองนะครับ roll ที่4นะผมติดนิสัยเรียก roll ที่40อ่ะ <laughs> ผมติดนิสัยเรียกรอบเป็น roll นะ ต่อยไปหนึ่งทีจังหวะนี้บินลงมา ยังม่วงอยู่นะครับแบบ เค็มปีชวีวันนะโอ้โหคอมบู infinity นะไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับจังหวะนี้นะอยากได้สวินจักรกลนะมาตัวเดียวจบเราจะได้กดตัวอื่นต่อนะครับแล้วก็อยากได้จริงๆอยากได้ตัว งูด้วยไอเมดูซ่าน่ะผมอยากได้นะเก่งอุ้ยเรามาแล้วจังหวะนี้เป็นสีทองนะมาตัวแรกเลยบึ้มลงมาจังหวะนี้ยังไง ผมว่ามันไม่น่าใช่อัศวินจักรกลนะคนดู <laughs> โอ้โหผมบอกเลยนะผ่านไป50โลโคตรสยองขวัญภูริพีซันเนอร์ ตัวดีตัวเดิมที่แบบมีประจำบ้านเลยนะตัวละครที่แบบบ้านไหนไม่มีคือบ้านนั้นคือดวงดีนะ บ้านผมนี่คือมีทุกตัวนะครับบอกเลยโคตรจะเค็ม ตัวที่ต้องการนี่คือไม่มีนะไปกันต่อครับโรที่60นะจังหวะนี้ นึกว่าจะแบบทองติดกันอะไรประมาณนี้นะแต่ไม่มี แม้กระทั่งเศษเสี้ยวสีส้มหรือสีทองโอ้โหแล้วมารัวเลยจังหวะนี้คาแมนกับลิ้นหลินนะ ไปครับโรที่70ใช่ไหมหรือ60วะ <laughs> ลืมแล้วเจอภูริพิซันเนอร์ไปทีเดียวนี่คือแบบลืมเลยนะครับ จังหวะนี้ต่อยไป แล้วลงมา เป็นสีม่วงโอ้โห70โล ม่วงไม่หยุดออกกันแบบปึ๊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 บไป <laughs> จังหวะนี้นี่คือต้องมีทรงมีสูตรนะไม่งั้นแตกนะผมบอกเลยไม่มีสูตรบอกเลยว่าร่วงจริงๆนะ แล้วจังหวะนี้ต่อยมาเป็นสีม่วงโอ้โหยังม่วงอยู่นะคนดู ผมมันจะเค็มอะไรขนาดนั้นนะ ผมว่ามันก็จะเกินผมไม่ใส่ฟ้าเจ้าเดิมอีกแล้ว ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะ60 80โลก็เดินขอรับก่อนละกันนะตัวแดงรับไปก่อนเพิ่มขึ้นมานะ น่าจะได้อีกสัก10โลคิดว่าถ้าเกิดเราสุ่มครบตรงนี้ไป ลุยกันต่อครับคนดูลุยกันต่อครับโรที่90นะ เกินครึ่งทางมาแล้วตอนนี้คือยังไม่เห็นสีทองเพิ่มเลยขออนุญาต skip ละกันนะเพื่อแบบลุ้นๆหน่อยเผื่อแบบบึ้มลงมาเฮ้ยแล้วลงมาเป็นโอ้ ลงมาเป็นพิโกโลนะครับจังหวะนี้นะ ลงมาเป็นพิโกโลชัวร์ๆเลยคำพูดอย่างนี้นั่นไงพิโกโลนะบอลพลังนะ energy ball โอ้โห จังหวะนี้นี่คือขนลุกคักปูเอ้ยนะผมบอกเลยไปกันต่อ roll ที่100นะ จังหวะนี้อย่าชักช้าอยู่ใหญ่เปิด Wi-Fi แล้วไปลบเกมทิ้งนี่ก็หานะครับไปเกมอื่นไป skip เลย skip เลยคงไม่มีสีทองต่อเนื่อง2 roll หรอกหรือเปล่าหรือเปล่าโอ้โห โอ้โหอาหารมาเอ้ยสวยมาคิสเตอร์เกิลนะ ผมยังไม่มีเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ตาม quest ก่อนมันมี quest ที่ผมยังไม่ทำอยู่คือแชร์ตัวละคร ประมาณนี้โอเคได้อยู่ โอเคทำ quest เรียบร้อยไปกันต่อ roll ที่110นะ อู้ผมเริ่มรู้สึกคันคันหัวเอาคนดูจังหวะนี้นะผมเริ่มรู้สึกแบบคันคันหัวยังไงไม่รู้นะ ออกมา2ตัวเป็นตัวที่มีอยู่แล้วซึ่งหน้าตาไม่เหมือนอัศวินจักรกลของเราเลยเรียบร้อย เรียบร้อยเลยจังหวะนี้ลงมาเป็นสีม่วง เรียบร้อยเลย เป็นไงล่ะซิงเกอร์รับจบขออนุญาตเลยขออนุญาตออกมาตั้งหลักแป๊บนึง <laughs> ขออนุญาตถอยมาตั้งหลักแป๊บนึงนะอารมณ์เหมือนผมเพิ่งต่อยกับไม้ไทสันเสร็จอะตอนนี้แบบเบลอนะเบลอไปหมดเพิ่ม rate จริงปะเนี่ย2ทองไม่มีอัศวินจักรกลเลย จังหวะนี้ยังไงข้ามไปหน่อย skip ไป เพื่อแบบ skip แล้วจะมานะแบบไม่อยากเปิดเผยข้อความคำพูดอะไรอย่างงี้นะเฮ้ยกระตุก โอ้โหแม็กสายฟ้าแม่งมีกี่เศษแล้ววะขออนุญาตแวะดูสิ <laughs> ขออนุญาตแวะดูสิแม็กสายฟ้ามีกี่เศษแล้ววะ แม็กสายฟ้าอยู่ไหนเอ่ย แม็กสายฟ้าโอ้โห500เศษ เยอะกว่าเพื่อนเขาเลยตัวอื่นคือแบบอยู่แค่หลักร้อยนะแม็กสายฟ้าล่อไปเกือบพันมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวนี้ล้างซวยหน่อยละกันนะคิดว่าเราอาจจะแบบดวงไม่ดี เปิดไปมัธยมปื๊บโอ้โหโจมตีความเร็วอุ้ย คนดูผมเปิดให้ดูก่อนนะตัวนี้คือผมถือว่าดวงดีมากนะคือผมขาดแค่ช่องนี้ที่เป็นโจมตีความเร็วซึ่งผมได้แล้วก็คือเป็นโจมตีความเร็วครบ4ช่องเลยนะอีกชิ้นหนึ่งอยู่กับเควสสื่อนะโอ้ สวยนะผมบอกเลยสวยมากเป็นโจมตีความเร็ว4ช่องแล้วก็วันพรุ่งนี้ผมน่าจะทำโซนิกขึ้น5ดาวได้ไม่ยากแล้วนะครับแล้วก็น่าจะไม่เกินพรุ่งนี้หรือมะรืนนะก็น่าจะเป็น5ดาวแล้วก็น่าจะ buff speed พอที่จะสู้กับคนอื่นเขาได้นะครับถือว่าดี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  เฮ้ยเป็นโจมตีความเร็วมาอย่างนี้นี่คือคุยกันได้นะไปกันต่อที่130ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดไปกันครับต่อยไป skip เลย skip เลยผมไม่อยากทนดูสีม่วงแล้ว skip เลยโอ้โหไปเลยไอ้สัวไปรัวเลยจังหวะนี้ไอ้สัวไม่แวะแล้ว ไอ้สัวไม่แวะแล้ว ผมบอกเลยผมได้สีทองมาเป็นโจมตีความเร็วผมก็ยิ้มแล้วแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดผมได้อัศวินจักรกลนะ เค็มครับไปกันต่อ <laughs> ที่ผมอยากสุ่มไม่ใช่ว่าแบบผมอวยหรือนะคือแบบเผื่อมีคออัศวินจักรกลเข้ามานะเราจะสามารถใช้ในทีมที่3ได้ในอนาคตเนาะแต่จริงๆมันก็คงใช้เป็นเกมเดียวกันชุบแหละที่ผมจะใช้ในอนาคตแต่ว่าก็มีไว้อุ่นใจกว่า ประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้คือ roll สุดท้ายนะ roll ที่160นะครับเนาะก็ข้ามไปเลยละกันนะครับคิดว่าน่าจะเอ้ย แล้วลงมาจังหวะนี้ปีศาจจำนวนมากโผล่ออกมาโอ้คนดูครับ มา roll สุดท้ายนะจังหวะนี้ transform silver นะครับโอ้โหมาใน roll ที่160ก็ถือว่ายังดีนะครับไม่โดนการันตี220นะ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ขออนุญาตแคปก่อน อัศวินจักรกลนะ ได้ได้เอาได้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 ดีใจก็ดีใจ ผมกะแบบมันเหลือเท่าไหร่นะเหลือตั๋วแดงสักแบบ50 60ใบอะไรประมาณนี้จะได้แบบเอามากดต่อในตู้ธรรมดาสรุปมาออก roll สุดท้ายนะครับเป็น roll ที่160ได้เป็นอัศวินจักรกลมาเนาะ ก็ที่ผมอยากได้คือมันมีแบบพวก buff อันนี้นะเป็นการลดความเสียหายให้กับเพื่อนนะครับเอามาเล่นกับทีมฝั่งฮีโร่ได้ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็รอ ครบการันตี120ครั้งเพื่อเอาทางส่วนของเจ้าตรงนี้หินปลุกตื่นแล้วก็มีอาวุธนะครับตรงนี้แล้วก็คงคิดว่าจะทำอาวุธซอมบี้แมนเท่าที่คิดไว้นะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นซอมบี้แมนนะครับแล้วก็คิดไว้ประมาณนี้เอาไว้ทำเล่นใน การลง ปีศาจนะครับแต่ถามว่ามันเก่งขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้เก่งหรอกเพื่อผมอาจจะได้ทำทางส่วนของ อัศวินจักรกลขึ้นมาเล่นนะคือชอบส่วนตัวแล้วก็คือมันเก่งด้วยมันไม่ใช้ลูกไฟนะครับประมาณนี้เลยนะที่มาตามหากันในวันนี้เนาะเหตุผลที่ผมมาตามหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคันมือนะอยากสุ่ม <laughs> รับไปก่อนนะ100เพชรฟรีนะเมื่อกี้นะเพิ่งไปทำ quest เสร็จมาเพราะตอนนี้ขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีก2ใบเพื่อสุ่มให้ครบ roll ที่180ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดไหนดูสิ roll ที่180มันคือตอนนี้ผมกดไปแล้ว770 roll นะว่าตรงนี้ขาดอีก ได้ตรงนี้อีก5นะก็คือถ้าได้มาก็จะดีมากๆเลยแล้วก็มีไอ้พวกนี้นะเป็นพวกหนังสือใช้ในการฝึกแฟตในเดือนหน้าได้นะก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะคลิปในวันนี้ก็คือแบบ มาเคลมให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็เดี๋ยว ใน stream วันนี้คิดว่าน่าจะมีอะไรทุกคนดูนะครับเนาะหรือว่าถ้าเกิดไม่ได้ให้ทุกคนดูในคืนวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวไว้ฝากทุกคนติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากทุกคนไปดูกันด้วยนะไว้เจอกันครับทุกคน